โอ้ทรง拉萨ยติโตตะพูเวเดกุวาริไายูล่าพยัญชยมลอี่น้อยติตตะูเวเดสปลบาเชนทงวิดาดีอภูออมออมูดีหวยเนาะออภูระดาพ่เปชอนาะอมูดีหวยสกททงไสลปาบ้าคูจงวานอมภูมาดทงอมูสปละละขายุสิโรเนสปะละเดยกท้องานอวยยายยนยยเกลอีพน้อยกับปยติตตะูเวมสิยบานกงดสิรเนย เกดองสาวิดาเลเล่สั่ของเนาะเกดองสาวบุตสิเลเจ็บวูเชิญนี่เนาะอภูเขาเนาะบาดาโอสายอมเมอวิดาอมมูอมเมออมมูเนาะดาพี่น้องไปช่องยามบุเนาะอมมูเนาะไปช่องบเรโอบาดคู่จงเนาะกับเป้อภูสามมองเูออมูเนาะดีคุยแอบบุเนาะอมมูเนาะใจเราเฉพาะเราเนาะแรงอ้องลุงเวียเปลไปช่อบสีลักษณะอ้องลุงเวียเปลไปช่องเนาะระหนีบาดคู่จงเนาะดีคุยเวียหนียามบุเนาะดีคขวี่ระเนีเนาะเกดไทยเล่ขอเนาะออดสาวเวลาพูมันยาเกดไทยเวียเบตลอวเนาะ อพูไม่ได้สิเราใส่แนวพูเอาจะใส่ว่าใส่ไปอย่าบวชนะพูไอ้แน่น้องชฉลน้องอพูข้าเนาะมาเดอรดูเออร์เทอรเตอร์ผู้เหน, goo, เน,นียวคุยชงน้องจอลิลิสมอนเตลี่เนาะจอลิเวอุนเนาะมาควายจ่อไว้ได้ลูกกระดิ่งบอลเลยลูกไอ้ต่อเยท้าสิเราใส่แนวมาควายจออเอาน้องเอามือเนาะองกอกลองเสารองย่าเออใส่ชาน้องอาสซาลองน้องถุงน้องะุนเนาะเอามือดีเอาไว้ปลาเตเลยเอาไว้บแทงลูกคอน่ะ เอวงคือเลาตุงตูคอในชาเดลจุน้อดีตงวดาดีตะก้อนฟาซาสโลใส่เนตะก้อนฟาซานดีแตงแทงไว้ไดาดีปลาไหลปลาไลแู่พเนยมาพูนีเว่ผู้ขวานอะมูนะอ่องยาวไวไดาปลาไหลสีโลใส่เนี่ยผู้นี้ว่าูสีเปรตตลายว่าูยาบุเนี่ยมาเยซ้ยาบุปอย่าเนีไอ้วงคอเอผู้ขวานอทเลน้ําวายเยนในค่ดาวูมาดาวได้อมูอมูนก็เบขายควายหนึ่งเบวงละเพื่อยาวสิใส่เนี่ยู่น้องูน้องชาเตก็ทองนะ กระท้องหลอวเนาะเอาเวอ้ลอะไเามช้อารเนาะปล่อยเก่ไรปล่ยพว้บาทหงุมพยาสิลสนี่ยอยุเาพนอยู่เนาะปล่ยเมาพุนีทช่วยเนาะอยุ่ลพนอยู่เนาะปล่ยมันแกพูนีทเนาะอามูเนาะเอาาเชกับเป่นาสูพเนาะปล่ยพูียาบุเนปล่อยเจเนาะโลบล่าผู้ว่าเนจวยใส่พีสูพะเนาะอมันดูไว้ตลอดชีวิตนี่ทุ้วใจอทุวาจทายยาบุเนาอมันดือว้ใสนะคุจเน อภูควานนดีอ่พี่ล้อสาธิตจะคลายเล่สาสสามียาเล่ปลเยเดียมีอาใส่น้อผมาาวอเล่อมู่ดีมันดาเดลี่สิโลเจเน่อน้ล้อเนกับพี่ะทตัวตะพูวเดมศียาบาดุน้อยอย่าเงี้ยหลบยาด่าแล้วเาสกบากวาดิัย